ขอสวัสดีครับเพื่อนกัลยาณมิตรผู้ใฝ่ในการ ประพฤติปฏิบัติธรรมทุกท่านครับ วันนี้เราก็มาพูดคุยธรรมะกันอีกเช่นเคยเนาะ เพื่อนๆเคยได้ยินไหมครับว่า เอ่อ ไปนั่งวิปัสสนานะคำว่าไปนั่งวิปัสสนานั้น มันคืออย่างไรนะ ถ้า ถ้าเราได้ยินเช่นนั้นให้รู้เลยว่า คำว่า ไปนั่งวิปัสสนานั้นแสดงว่าคนที่พูดนั้นไม่รู้ไม่เข้าใจเรื่องของคำว่าวิปัสสนานะไม่เข้าใจของคำว่าวิปัสสนา เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาพูดเรื่องของการ ทำวิปัสสนานั้น ทำยังไงจึงจะเรียกว่าวิปัสสนานะ เรามาดูว่าปกติของคนเรานะเอา จะเริ่มต้นตั้งแต่คำว่าสมาธิแล้วก็ต่อด้วยวิปัสสนาแล้วกันนะครับเพื่อนเพราะเราจะได้เห็นว่า ความเป็นไปเป็นมานั้นอย่างไรเนาะ คำว่าสมาธิเนี่ยเราเราลองเราเคยสังเกตเราไหม ว่าทุกๆคนเป็นแบบนี้นะเวลาเราได้เห็นอะไรเราได้ยินอะไรเนี่ยนะได้กลิ่นได้รสได้สัมผัสอะไรเนี่ย ในสิ่งที่เราเห็นในสิ่งที่เราได้ยินได้กลิ่นได้รสได้สัมผัสอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยนะเวลามันเวลามัน เกิดการได้เห็นได้ยินขึ้นมาเนี่ย จะมีความรู้สึกได้สามอย่าง นะก็คือ หนึ่งชอบสองไม่ชอบ สามเฉยๆนะชอบไม่ชอบเฉยๆแสดงว่าสิ่งที่มากระทบเนี่ยไม่ว่าจะทางตาก็ตามทางหูก็ตาม นะทางจมูกทางลิ้นทางกายก็ตาม จะนำมาซึ่งความชอบใจกับไม่ชอบใจใช่ไหมชอบใจเกิดอะไรชอบใจเกิดความโลภไม่ชอบใจเกิดอะไรไม่ชอบใจเกิดความโกรธคนเราก็จะมีสองอย่างเนี่ยชอบกับไม่ชอบ เออชอบกับไม่ชอบชอบกับไม่ชอบอย่างเนี้ยนะ ความอึดอัดความขุ่นเคืองความขัดข้องหมองใจก็คือความโกรธอันเดียวกันนะ นะก็คือความเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่า มันมากน้อยนะถ้ามากน้อยก็คือขัดเคืองนะแต่ว่าถ้า ถ้าโกรธก็คืออันนั้นน่ะมันหนักแล้วนะโกรธโมโหอะไรเงี้ยอยากจะทำร้ายทำลายอันนั้นนะคือมันคือมันเยอะแล้วเนาะ ทีนี้คำว่าอึดอัดขัดเคืองก็คืออันเดียวกันเนาะเพราะฉะนั้น คนเรามันมีอยู่อย่างนี้นะไม่ว่าจะใครก็ตาม มีความชอบใจกับไม่ชอบใจไม่ว่าจะตาได้เห็นหูได้ยินนะทีนี้การการที่เรามาฝึกสติฝึกสติเพื่อให้เกิดสมาธิเนี่ย เพื่อให้เราได้ รู้ทันอาการนี้นะเพื่อให้เรารู้ทันอาการนี้ เพื่อจะไม่ได้ เป็นไปตามอาการนั้นก็คือไม่ได้พูดตามมันไม่ได้ทำตามมันนั่นเองนะเพราะฉะนั้นคนเราเนี่ย โดยอาศัยพวกนี้แหละ ทำตามอาการต่างๆที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ทำให้เกิดเกิดเรื่องเกิดราวเกิดเป็นข่าวเป็นข่าวอะไรขึ้นมานะ นี่แหละเพราะการศึกษาการปฏิบัติเนี่ยก็เพื่อจะระงับอารมณ์ระงับความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นนะมันเกิดขึ้นให้เรารู้ทันมันให้เรารู้เท่าทันอาการของมันนะแม้แต่ความขัดเคือง ขณะเล็กๆน้อยๆหรือว่าความขุ่นข้องหมองใจอะไรต่างๆเนี่ยมันเกิดขึ้นก็ให้รู้ทันมันนะการที่จะให้รู้ทันมันก็คือฝึกสตินะเมื่อสติเกิดขึ้นเมื่อสติมันมีมากขึ้นเนี่ย มันจะทำให้เราสามารถที่จะรู้ทันอารมณ์นั้นรู้ทันความรู้สึกนั้นที่ขณะมันมีการกระทบนั้นๆซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวกับการนั่ง นะมันไม่ได้เกี่ยวกับการนั่งเพราะว่าความรู้สึกเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาไม่ว่าคุณจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนจะกินจะอยู่จะขับจะถ่ายอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ตลอดเวลานะ เล่นโทรศัพท์ดีๆอย่างเนี้ยอยู่ดีๆมันก็เกิดขึ้นได้นะเกิดความพอใจกับไม่พอใจเกิดขึ้นนะ พอได้ยินเสียงกระทบมาปุ๊บเนี่ยเกิดความพอใจไม่พอใจก็ได้ได้เห็นหรือเห็นเกิดความพอใจไม่พอใจก็ได้เพราะฉะนั้นเวลามันเกิดขึ้นเนี่ย ถ้าเราไม่มีสติตามรู้ตามเห็นมันเนี่ย เราก็จะ เกิดการปรุงแต่งนะมันก็จะเกิดการปรุงแต่งแล้วก็ให้เราทำ พูดคิดไปตามอาการนั้นนี่แหละนั้นการฝึกเนี่ยเพื่อจะให้เรารู้ทันอาการพวกนี้เพื่อให้มีสติรู้ทันอาการพวกนี้แล้วก็ เมื่อสติของเรามั่นคงเนี่ยเวลากระทบปุ๊บเนี่ยนะสติมันจะออกมาทำงานนะจะสติมันจะออกมาทำงานถ้าเราฝึกสติเป็นปกตินะ แต่ถ้าคนส่วนมากคนไม่ได้ฝึกเป็นปกติเนี่ย โอกาสที่จะเจริญได้ยากนะเพราะการที่จะทำให้สติเกิดต่อเนื่องเนี่ย เราไม่ต้องอยู่ในท่าใดท่าหนึ่งนะเราสามารถฝึกสติในชีวิตประจำวันได้เลยไม่ว่าจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนนะเรียกว่าสัมปชัญญะนะสัมปชัญญะบัพนะ ก็คือสามารถที่จะฝึกได้ตลอดเวลาเลยไม่ว่าจะคุณจะอยู่ในที่ไหนอยู่ในที่ห้องส้วมห้องนอนห้องอะไรคุณสามารถที่จะทำได้เรียกว่าสัมปชัญญะบัพพะ ก็คือมีสติตามรู้ทุกอย่างทุกทั้งการยืนการเดินการนั่งการนอนการเหลียวการดูการคู่การเหยียดเนี่ยมีสติต่อเนื่องนะนี่แหละก็จะเมื่อสติมันมีมากขึ้นเนี่ยมันจะส่งต่อมันจะทำให้เกิด มีความมั่นคงนะความมั่นคง ความมั่นคงของสตินั่นแหละจะทำให้เกิดสมาธิก็คือเกิดเกิดความตั้งมั่นเกิดความมั่นไม่หวั่นไหวไปกับอารมณ์ไม่หวั่นไหวไปตามความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นนะนั่นแหละเมื่อมันไม่หวั่นไหวไปกับอารมณ์ไม่หวั่นไหวไปกับอารมณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยแล้วมันจะเกิดการเห็นอาการนั้น ถ้ามันไม่หวั่นไหวมันมันไม่หวั่นไหวไปกับอารมณ์นั้นนะ มันจะเห็นอาการนั้นเห็นความรู้สึกนั้นที่มันเกิดขึ้นมา อ่า ทุกทีเราไม่เห็นเพราะว่าอะไรเพราะเราเป็นไปกับมันทุกครั้งเนี่ยเกิดเกิดความรู้สึกอะไรขึ้นมาแล้วก็เป็นไปกับมัน ความขุ่นข้องหมองใจอะไรก็เกิดขึ้นมาเราก็เป็นไปกับมันสุขเกิดขึ้นมาแล้วก็ไปกับสุขทุกข์เกิดขึ้นมาแล้วก็ไปกับทุกข์คือเราไปกับมันหมดเลยทีนี้พอเราไม่ไปกับอาการนั้นเนี่ยนะมีสติสติของเรามันไปทำงานแหละมันทำให้เกิดสติมั่นคงและเกิดสมาธิตั้งมั่น เมื่อมันตั้งมั่นแล้วเนี่ยเราจึง เข้ามา ทบทวนอาการนะ กลับมาทบทวนอาการเนี่ยตรงนี้แหละเขาเรียกว่าวิปัสสนา นะ ทบทวนอาการนั้นหาเหตุปัจจัยของมันนะ ไม่ว่าจะเป็นสุขก็ตามทุกข์ก็ตามดีใจก็ตามเสียใจก็ตามนะชอบก็ตามโกรธก็ตามหรือกลัวนะโกรธเกลียดกลัวอะไรก็ตามความรู้สึกอะไรเกิดขึ้นมาก็ตามนะขึ้นอยู่กับว่า ในขณะนั้นๆจะเกิดอารมณ์เกิดความรู้สึกอะไรก็ตามเนี่ยถ้าเรามีสติเราไม่ไปกับมันไม่หลงไม่ลืมไม่เพลินไปกับมันเนี่ยเราก็จะย้อนนะย้อนสวมรอยมาเพื่อจะมาดูอาการนั้นว่าเหตุที่มันเกิดความรู้สึกอย่างนี้เนี่ยมันเกิดเพราะอะไรนะมันเกิดเพราะอะไรมันมีอะไรเป็นปัจจัยนะมันมีอะไรปัจจัยเขาเรียกว่าตามดูนะเขาเรียกว่าตามดูอาการที่มันเกิดขึ้น เนี่ยเมื่อเราเห็นแบบนี้บ่อยๆแล้วตามพิจารณาบ่อยๆแล้ว เมื่อการพิจารณาบ่อยนั่นแหละเราจะทำให้เกิดความ เกิดเขาเรียกว่าอะไรมันจะ สามารถที่จะเข้าใจได้ นะพิจารณาบ่อยๆจนเกิดความเข้าใจเวลามันเกิดนะเวลามันไม่เกิดก็สร้างสติไป เจริญสติไปในชีวิตประจำวันไปจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนก็ใส่ใจกำหนดจดจ่อต่อเนื่องไปอย่างเนี้ยนะ เวลาอารมณ์มันเกิดเวลาความรู้สึกมันเกิด เมื่อเรามีสติแล้วเนี่ยสติของเรามันทำหน้าที่แล้วก็หยุดอารมณ์นั้นได้ใจของเราไม่ไหวไปกับอารมณ์นั้น จิตมันตั้งมั่นได้จิตมันตั้งมั่นตรงนี้คือสมาธินะตรงที่มันตั้งมั่นไม่หวั่นไหวไปกับอาการนั้นน่ะเขาเรียกว่าสมาธิไม่ว่าจะอาการไหนก็ตามไม่ว่าจะเป็นสุขก็ตามทุกข์ก็ตามเนี่ยหรือว่าดีใจเสียใจหรือว่าโกรธเคืองหงุดหงิดฉุนเฉียวอะไรก็ตามเวลามันเกิดขึ้นเนี่ยเราเห็นอาการนั้น เมื่อเห็นอาการนั้นเราก็ต้องย้อนไปดูว่าเหตุที่มันเกิดเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไร นะเกิดขึ้นทางไหนอาศัยอะไรเป็นเหตุอย่างเนี้ย เกิดขึ้นทางตาหรือเกิดขึ้นทางหูหรือเกิดขึ้นทางจมูกทางลิ้นทางกายหรือความคิด นะเราก็จะเห็นเราแล้วเราก็จะเห็นนะ เกิดขึ้นมาอีกพิจารณาอีกเกิดขึ้นมาอีกพิจารณาอีกจนเข้าใจอย่างแจ่มแจ้งนั่นเองนะรู้เหตุรู้ปัจจัยรู้เหตุเกิดเหตุดับของมันว่ามันเกิดขึ้นอย่างนี้อ๋อเพราะมันมีผัสสะอย่างนี้เพราะมันมีผัสสะทางตาเพราะมันมีผัสสะทางหูหรือว่ามันมีความคิดเกิดขึ้นมาในใจอย่างเนี้ยเราก็จะสามารถที่จะเข้าใจนะสามารถที่จะเข้าใจอันนี้แหละเรียกว่าวิปัสสนาก็คือเห็น แจ้งตามความเป็นจริงนะเห็นแจ้งตามความจริงว่ามันเกิดขึ้นตามเหตุตามปัจจัยเพราะอาศัยสิ่งกระทบอาศัยสิ่งสัมผัส สิ่งเย้าสิ่งเล้าสิ่งโลมให้เกิดอาการต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะเห็นการเกิดของมันเห็นการดับของมันถ้าเรามีสติรู้ทันนะอาการนั้นเนี่ยมันจะไม่ไปต่อนะอาการนั้นไม่สามารถที่จะแพร่ออกไป แต่เอ่อเขาเรียกว่าแพร่เชื้อออกไปไม่สามารถที่จะแพร่เชื้อออกไปก็คืออาการนั้นมันก็จะหด นะก็หดตัวลงแล้วก็หยุดแค่นั้นมีสติรู้ทันอาการเวลามันเกิดขึ้นมาอีก อาการนั้นมันก็จะไม่ไปอีก เพราะว่าสติของเราเนี่ยมันจะเขาเรียกว่ามันจะจัดการ จะจัดการแล้วก็ไม่หลงไม่เพลินไปกับอาการนั้นเนี่ย แล้วแล้วเราเมื่อมันไม่หลงไม่เพลินไปกับอาการนั้นเราก็ทวนดูทวนดูหาเหตุหาปัจจัยดูโอ้มันเกิดขึ้นเพราะผัสสะมันมันมีผัสสะทางตามีผัสสะทางหูเหรือหรือว่ามันมีความคิดที่มันเกิดขึ้นมาในใจเนี่ยเห็นอาการแบบนี้บ่อยๆเห็นแบบนี้บ่อยๆเนี่ย เห็นการเกิดดับเห็นมันของมันเห็นการเกิดเห็นการดับของมันว่ามันเกิดขึ้นอย่างนี้ดับไปเพราะเรามีสติรู้ทันอย่างนี้เนี่ยก็เรียกว่าเห็นการเกิดการดับของอาการนะอาการอะไรก็ตามนะไม่ได้เกี่ยวกันขึ้นอยู่กับว่าเรากระทบกับในสิ่งที่พอใจหรือไม่พอใจ หรือ อึดอัดขัดเคืองใจอะไรก็ตามหดหู่ท้อแท้หงุดหงิดฟุ้งซ่านรำคาญใจอะไรก็ตามเวลามันเกิดขึ้นเนี่ยเวลาเรามีสติแล้ว เรา ใจของเราตั้งมั่นเป็นสมาธิแล้วเนี่ยเราก็ต้องทวนดูทวนดูอาการนั้นพิจารณาอาการนั้น ระลึกตึกตองอาการนั้นจนสามารถที่จะเข้าใจว่าอ๋อเพราะมันมีอย่างนี้อย่างนี้นี่เองเพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีเพราะสิ่งนี้เกิดสิ่งนี้จึงเกิดอย่างนี้นะแล้วเราก็จะเข้าใจว่าอ๋อนี่แหละคือ อาการที่มันเกิดขึ้นโดยอาศัยเหตุปัจจัยไม่ใช่สัตว์บุคคลไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเขาเกิดขึ้นเมื่อมีเหตุเมื่อหมดเหตุก็สิ่งนั้นก็ดับไปเนี่ยเห็นการเกิดดับนี่คือลักษณะของการเจริญสติแล้วเกิดสมาธิแล้วก็เกิดปัญญาคือการเกิดการพิจารณาอาการนั่นเองการพิจารณาอาการนี้แหละก็เรียกว่าวิปัสสนาสำหรับวันนี้ก็คงฝากไว้เพียงแค่นี้สวัสดีครับ